เราออกไปข้างนอกเจอผู้คนอ๋อเรามีความสุขมากเคยเจอใครไหมคะที่แบบอยู่กับผู้คนข้างนอกแล้วมีความสุขพอมาอยู่คนเดียวปุ๊บก็แบบเนี้ยแล้วก็คิดแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้แบบนี้เราจะสร้างความสุขให้กับตัวเราไม่ได้ต่อให้ไปพบเจอผู้คนเป็นร้อยเป็นพันที่เขาพลังงานดีความสุขก็จะยังไม่เกิดขึ้นกับเราเพราะเราไม่อนุญาตให้ตัวเองมีความสุขไม่อนุญาตให้ตัวเองมีความสุขเพราะเรามัวแต่คิดเรื่องราวที่ทำให้เราไม่มีความสุข สรุปข้อที่2กันนะคะแล้วก็แล้วกันไปปล่อยวางไม่นำมาคิดต่อยอดเพราะคนที่สร้างเหตุแห่งทุกข์ให้กับเราเขาทำร้ายเราได้แค่ครั้งเดียวที่เหลือเราทำร้ายตัวเราเองทั้งหมดด้วยความคิดของเราเราจึงจำเป็นจะต้องรู้เท่าทันความคิดของตัวเองด้วยจะต้องฝึกฝึกฝึกคิดถึงแต่เรื่องราวที่ยกระดับพลังงานของเราให้สูงขึ้นสูงขึ้นและสูงขึ้นผู้คนโดยส่วนมากช่วงเวลาที่สุ่มเสี่ยงจะคิดเรื่องลบๆก็คือช่วงเวลาที่อยู่คนเดียวครูจึงพูดไปเมื่อสักครู่ว่าตอนที่อยู่คนเดียวต้องรู้เท่าทันความคิดด้วยฝึกคิดถึงเรื่องราวดีๆรู้แล้วแหละว่าความคิดลบเรื่องนี้มาอีกแล้วไม่มีใครไม่รู้ต่อความคิดของตัวเองเรารู้กันทุกคนขึ้นอยู่กับว่าเราอนุญาตให้ตัวเองคิดหรือเปล่าหรือไม่อนุญาตถ้าไม่อนุญาตและนำพาตัวเองไปคิดเรื่องราวอื่นๆที่ทำให้เรารู้สึกดีนั่นแหละเรากำลังสร้างความสุขได้ด้วยตัวของเราเองแล้วตัวเรานี่แหละจะดึงดูดทุกสรรพสิ่งที่ดีที่สุดให้เกิดขึ้นกับตัวเราได้ใครก็ตามที่เจอความท้าทายถ้าจิตภายในของคุณไปแตะความสุขยังไงก็หลุดมาจากความท้าทายนั้นได้เพราะพลังงานต่างกันอยู่ด้วยกันไม่ได้จำได้ไหมคะหลายๆที่ผ่านมาครูพูดประโยคนี้บ่อยมากพลังงานต่างกันอยู่ด้วยกันไม่ได้เราจึงหลุดออกมาได้ข้อที่1ทำให้ครูรู้สึกโปร่งโล่งเบาสบายมันสบายใจขึ้นน่ะสบายใจขึ้นส่วนข้อที่2ทำให้มีความสุขยอมรับเลยค่ะว่ามีความสุขมากขึ้นยิ้มได้หัวเราะได้มีความสุขมากขึ้นลืมเรื่องราวที่เป็นเหตุแห่งทุกข์นั้นไปข้อที่2ทำให้ครูรู้สึกแบบนี้ข้อที่3ที่กำลังจะได้เรียนรู้ทำให้ครูตื่นรู้ทำให้เข้าใจโลกมายามากยิ่งขึ้นว่าอ๋อมันเป็นเช่นนี้มันเป็นแบบนี้นี่เองทุกคนคะที่ครูบอกว่าแล้วก็แล้วกันไปมันให้ความรู้สึกว่าเราปล่อยวางกับเรื่องนั้นเพราะชีวิตของเราทุกคนเราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ทุกขณะจิตสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ดีเราไม่ได้จมอยู่กับเรื่องนี้ตลอดกาลและตลอดไปนะคะชีวิตเราต้องดำเนินไปข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าและข้างหน้าเรื่อยๆเท่ากับตัวเราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ทุกขณะจิตตราบเท่าที่เราต้องการไม่มีใครติดอยู่กับวันนี้วินาทีนี้ตลอดไปเดี๋ยวเราก็มีวินาทีต่อไป วันต่อไปอาทิตย์ต่อไปเดือนต่อไปมันจะเป็นเช่นนี้ตลอดเท่ากับตัวเราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ทุกขณะจิตสิ่งที่เกิดขึ้นถ้ามันไม่ดีแล้วก็แล้วกันไปทิ้งไปเลยเพราะตัวฉันสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ทุกขณะจิตเริ่มเลยเริ่มที่ไหนคะครูเริ่มที่ความคิดคิดใหม่ทำใหม่เริ่มกันใหม่ในทิศทางที่ดีแล้วเราจะแข็งแรงมากกว่าเดิมตัวครูในอดีตนะคะที่สภาวะจิตอยู่เบื้องล่างขนาดนั้นก็ต้องยอมรับว่าหนึ่งก็คือไม่เริ่มใหม่สักทีเอาง่ายๆคือไม่แล้วก็แล้วกันไปนะคะก็มันเกิดขึ้นแล้วก็ไม่แล้วกันไปเอามาเอามาฉันจะคิดคิดคิดทำไมทำไมยังไงยังไงอย่างไรอย่างไรแล้วก็แล้วกันไปไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวครูกลายเป็นว่าก็ดำเนินไปข้างหน้าค่ะชีวิตแต่เรื่องนั้นก็ตามมาด้วยแล้วจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้อย่างไรในเมื่อมัวแต่คิดเรื่องเดิมครูจึงสรุปในข้อที่2นี้ว่าแล้วก็แล้วกันไปปล่อยวางเราจะได้ไม่หนักอย่าเก็บเรื่องนั้นมาคิดต่อยอดมันเสียเวลาชีวิตเอาเวลาตรงนั้นแหละมาคิดถึงเป้าหมายของตัวเองดีกว่า3ปี5ปีข้างหน้าฉันจะเป็นใครฉันจะทำอะไรฉันจะไปเที่ยวที่ไหนมาคิดเรื่องราวที่พัฒนาตัวเองดีกว่าเพราะเราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ทุกขณะจิตจริงๆค่ะชีวิตของคนเราทุกคนนะคะอยู่ใน จุดที่ผกผันผันแปรและแปรเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาเราจึงเห็นผู้คนทั่วโลกพลิกชีวิตของตัวเองเพียงชั่วพริบตาเพียงชั่วข้ามคืนเพราะเราอยู่ในจุดจุดหนึ่งที่สามารถผกผันผันแปรและแปรเปลี่ยนไปในทิศทางที่เป็นบวกหรือเป็นลบก็ได้ได้ตลอดเวลาแล้วแต่เราว่าเราจะเลือกแบบไหนเห็นไหมคะผู้คนทั่วโลกค่ะดังขึ้นมาเพียงชั่วพริบตาเพียงชั่วข้ามคืนรวยขึ้นมาเพียงชั่วพริบตาเพียงชั่วข้ามคืนเราก็เป็นเช่นนั้นเพราะเราคือมนุษย์เราอยู่ในจุดจุดนั้นเหมือนกันจุดที่ผกผันผันแปรและแปรเปลี่ยนเพราะฉะนั้นอย่าเอาจุดจุดนี้มาคิดแต่เรื่องลบๆไปคิดถึงเรื่องดีๆเพื่อให้ตัวเองผกผันผันแปรและแปรเปลี่ยนไปยังเรื่องราวดีๆจุดดีๆสิ่งดีๆดีกว่าข้อที่3นะคะนำเรื่องราวนำเหตุการณ์เกี่ยวกับความท้าทายนั้นๆที่พบเจอมาสอนตัวเองเรื่องราวใดก็ตามเหตุการณ์ใดก็ตามที่เกิดขึ้นกับตัวเรานั่นคือประสบการณ์อันยอดเยี่ยมที่ทำให้ตัวเราเติบโตขึ้นทางด้านจิตวิญญาณนำมาสอนตัวเองในวันใดก็ตามที่พบเจอกับความท้าทายครูได้พูดในหลายๆไลฟ์ที่ผ่านมาว่าพยายามอย่าเล่าให้ใครฟังคือไม่พูดถึงเลยจะดีมากๆแต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆพูดได้ค่ะแต่ขอครั้งเดียวพอคนคนเดียวพอแล้วก็จบกันไปครูเคยพูดไว้ประมาณนี้สำหรับเรื่องนี้ความท้าทายที่ครูเล่าให้ฟังในข้อที่1ครูเลือกที่จะเล่าให้ท่านท่านหนึ่งฟังด้วยความรู้สึกว่าอยากบอกใครสักคนครูก็เลยเลือกที่จะเล่าให้ท่านท่านหนึ่งฟังครูก็เล่าไปพูดไปจบท่านท่านนั้นก็ได้สอนครูมาว่า เมล็ดพันธุ์ของแอปเปิลปลูกที่ไหนก็โตมาเป็นแอปเปิลผลเก็บกินได้ เมล็ดพันธุ์ของหนามปลูกที่ไหนโตมาก็เป็นหนาม มีแต่เขาจะถางทิ้ง ในคนคนหนึ่งที่หยิบเมล็ดพันธุ์ที่เป็นหนามไปนำไปปลูกในวันวันหนึ่งที่เมล็ดพันธุ์หนามนั้นเติบโตขึ้นเขาคนนั้นจะรู้ว่านั่นคือหนามแล้วเขาจะถางทิ้งในที่สุดวิเคราะห์ต่อตัวเราเองว่าตัว เราเป็นแอปเปิลหรือเป็นหนามถ้าเราเป็นแอปเปิลไปอยู่ที่ไหนเราก็เติบโตเจริญก้าวหน้ามีประโยชน์ต่อผู้คนถ้าตัวเราเป็นหนามต่อให้ไปอยู่จุดสูงสุดในสักวันเขาจะถางเราทิ้งเพราะไม่มีประโยชน์อันใดครูได้รับคำสอนมาแบบนี้คำสอนนี้ทำให้ครูตื่นรู้หลุดออกมาจากทุกๆความรู้สึกไม่ดีทุกๆเหตุแห่งทุกข์ที่เป็นปมร้าวลึกอยู่ในใจหลุดออกจากกันเกิดเป็นปัญญารู้แจ้งตื่นรู้ตื่นโพล่งนะตอนนั้นขึ้นมาว่าไม่ควรที่จะเปรียบเทียบตัวเรากับใคร แค่ทำตัวเราให้ดีก็พอ เข้าใจครูไหมคะเราไม่ควรเปรียบเทียบตัวเรากับใครแค่ทำตัวเราให้เป็นเมล็ดแอปเปิลก็พอไม่ต้องไปเปรียบเทียบเลยว่าเขาเป็นแอปเปิลหรือเป็นกวากหนามแล้วคอยส่องคอยดูไม่จำเป็นทำตัวเองให้ดีก็พอทำตัวเองให้เป็นเมล็ดพันธุ์แอปเปิลก็พอเรื่องของเขาก็คือเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเราเรื่องของเราต้องทำให้ดีต้องเป็นสิ่งดีๆเท่านั้นเราจึงจะไปอยู่ที่ไหนก็เจริญรุ่งเรืองแบบยั่งยืนมีประโยชน์ต่อผู้คนนี่คือสิ่งที่ครูตื่นรู้จากคำสอนนั้นไม่จำเป็นจะต้องมานั่งเสียใจอะไรเลยเพราะคนละคนกันมันเปรียบเทียบกันไม่ได้เส้นทางของเขาก็คือเส้นทางของเขาเส้นทางของครูก็คือเส้นนี้ทำตัวเองให้ดีนี่คือสิ่งที่จะต้องทำดีจากภายในไม่ใช่การไปเฝ้ารอว่าเขาจะเป็นใครเขาจะยังไงเขาจะอย่างไรไม่ใช่แต่เป็นการทำตัวเองให้ดีไปในเส้นทางของเราถ้าเราเป็นเมล็ดแอปเปิลสักวันเราจะเติบโตอย่างยั่งยืนไปอยู่ที่ไหนก็มีแต่คนต้อนรับไม่มีใครถางทิ้งเพราะเกิดประโยชน์ต่อผู้คนลึกซึ้งเป็นที่สุดท่านที่สอนครูตามเรื่องราวที่ครูเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่เป็นคุณพ่อของครูเองค่ะเป็นคนที่ดึงจิตของครูให้สูงปรี๊ดขึ้นมาสูงจริงๆจนครูไม่รู้ว่าสูงในระดับไหนท่านดึงจิตของครูให้สูงขึ้นตื่นรู้ตื่นโพล่งเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างในความเป็นโลกมายาเข้าใจในความเป็นมนุษย์เข้าใจในความเป็นตัวของเราเองเป็นคำสอนที่ไม่ให้เราเปรียบเทียบกับใครไม่ได้ว่าร้ายใครแต่ให้ตัวครูวิเคราะห์ต่อตัวครูเองเธอเป็นใครล่ะเธอเป็นใครเป็นเมล็ดแบบไหนเธอเลือกได้นี่ตอนนี้เธอรู้แล้วว่าเธอเป็นเมล็ดแบบไหนก็ทำให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปไม่รู้ว่าคนสอนจะจำได้ไหมทุกคนแต่คนได้รับการสอนจำได้แล้วก็นำมาบอกต่อพวกเราทุกคนในวันนี้ว่าไม่ว่าจะเจอความท้าทายในรูปแบบไหนนำเรื่องราวลบๆนำความท้าทายนั่นแหละมาสอนตัวเราเองครูมีความสุขมากขึ้นจากการที่ครู นำเรื่องราวความท้าทายนั้นมาสอนตัวเองไม่ว่าเราจะพบเจอกับการจากลาแบบยังอยู่มิติเดียวกันหรือจากลาไปแบบต่างมิติเราสามารถนำเรื่องราวนั้นมาสอนตัวเราเองได้การสอนตัวเองจะทำให้เราวิเคราะห์ตัวเองเป็นทำให้เรารู้ว่าเราควรปรับปรุงแบบไหนหรือต้องยอมรับต่อสิ่งนั้นอย่างไรเล่าเรื่องนี้ดีกว่าอยากเล่าครูสูญเสียสัตว์เลี้ยงถูกเลี้ยงมาในบ้าน14ปีอันนี้นอกเรื่องเล่าให้ฟังว่าเราสามารถนำเรื่องนี้มาสอนเราเองได้เหมือนกันมันก็คือหนึ่งในเหตุแห่งทุกข์เหมือนกันที่สิ่งนี้สร้างให้กับเราเขาไม่ได้จงใจสร้างหรอกมันเป็นการจากลาโดยธรรมชาติแต่มันก็เป็นเหตุแห่งทุกข์ให้กับเราเหมือนกันเดี๋ยวครูเล่าต่อครูเอาไปง่ายก็คือสูญเสียน้องหมาอายุ14ปีจำได้ตอนที่ครูไปเยี่ยมบ้านเป็นวันที่เขาเสียพอดีเขานอนอยู่แล้วเหมือนเดินแบบเซเซมาแล้วก็ล้มอยู่ตรงหน้าของครูเลยค่ะล้มตรงหน้าแล้วก็เสียแต่ก่อนที่จะเสียก็คือครูเรียกคุณแม่มาบอกว่าเนี่ยน้องจะไปแล้วนะอะไรเงี้ยคุณแม่ครูก็มาทันดูใจเราก็ร้องไห้เสียใจไม่มีใครดีใจกับการจากลาทุกๆการจากลาไม่ว่าจะในมิติเดียวกันหรือต่างมิติครูก็เสียใจก็ร้องไห้แหละคือไม่ได้เลี้ยงแบบทุกวันเห็นทุกวันก็จริงแต่มันก็เป็นสัตว์เลี้ยงในประจำบ้านเรานะคะที่เรากลับบ้านมาแล้วก็เห็นอยู่ตลอดอะไรเงี้ยก็ร้องไห้ก็เสียใจเรื่องราวนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับตัวครูเป็นเรื่องราวที่เป็นการจากลาซึ่งสภาวะจิตอยู่เบื้องล่างเป็นเรื่องราวที่ทำให้ครูพลังงานตกลงเป็นเรื่องราวที่เป็นการจากลากันไปแต่เรื่องนี้ครูก็นำมาสอนตัวเองเหมือนกันครูก็นำมาสอนตัวเองว่านี่คือสัจธรรมการเกิดแก่เจ็บตายมันทำให้เข้าใจการจากลามันทำให้เข้าใจการพบเจอกันและการจากลาเพราะว่าเอาจริงๆแหละทุกคนก็ต้องเจอวันวันหนึ่งเราก็ต้องจากลาโลกนี้ไปมันทำให้เห็นถึงสัจธรรมว่าโอเคละสักวันหนึ่งเราก็เป็นแบบนั้นในระหว่างที่เราอยู่เนี่ยเราจะทำอะไรให้ผู้คนรุ่นหลังหรือเป็นประโยชน์ต่อสังคมมันเกิดเป็นการสอนตัวเองเห็นถึงสัจธรรมทุกสิ่งทุกอย่างว่ามันไม่เที่ยงจริงๆเห็นน้องหมาตั้งแต่ตัวเล็กๆน่ารักน่ารักจนเขาเติบโตเติบโตแก่เฒ่านี่ก็ไม่เที่ยงก็สอนตัวเองว่าเราก็เป็นเช่นนั้นสักวันหนึ่งครูต้องผมขาวฟันต้องหายไปบางซี่คือมันไม่เที่ยงมันก็เข้าใจ ในสัจธรรมแล้วก็เข้าใจในการเกิดแก่เจ็บตายเข้าใจหลังจากนั้นก็เกิดเป็นความคิดว่าเอ๊ะตอนที่เราอยู่นี่แหละมันสำคัญที่สุดว่าเราจะสร้างสิ่งดีๆให้กับโลกใบนี้ได้ยังไงช่วยเหลือผู้คนได้แบบไหนในเส้นทางของตัวเราเองและก็อื่นๆอีกมากมายที่นำมาสอนตัวเองเพราะฉะนั้นในท่านไหนที่อยู่ในจุดที่สูญเสียไม่ว่าสูญเสียอะไรก็แล้วแต่มันจะมีอยู่สักจุดนึงแหละที่เราสามารถนำมาสอนตัวเองได้ณตอนที่เราสอนตัวเองได้เนี่ยจะเกิดเป็นปัญญารู้แจ้งมันจะทำให้เราเหมือนจิตใจมันดีขึ้นนะคะมันไม่ได้ดีซะทีเดียวหรอกเพราะเราสูญเสียแต่มันดีกว่าที่เราจมอยู่กับคำว่าทำไมยังไงอย่างไรและโทษตัวเองมันดีกว่ากันเยอะนะตอนที่เรากำลังสอนตัวเองในเรื่องดีๆเพื่อดึงใจเราให้มันสูงขึ้นนั่นแหละนี่คือเล่าสู่กันฟังเข้าสู่เรื่องของเรากัน ณวันที่เจอความท้าทายอย่ามัวแต่กล่าวโทษคนอื่นตอนที่เรากำลังกล่าวโทษคนอื่นนั้นเรากำลังไม่สุขเรากำลังจะสร้างสุขด้วยตัวของเราเองเราจะสร้างไม่ได้เพราะเรากำลังอยู่ตรงนี้เป็นสภาวะอยู่เบื้องล่างกล่าวโทษคนนั้นคนโน้นคนนี้ฉันเป็นแบบนี้เพราะคนนั้นเพราะคนโน้นเพราะคนนี้เราจะสุขได้อย่างไรการสร้างสุขก็คือหยุดการกล่าวโทษผู้อื่นรับรู้ยอมรับว่าเกิดขึ้นแล้วในลักษณะแบบนี้แล้วเราจะจิตสูงขึ้นถ้าเรากล่าวโทษผู้อื่นจิตเราก็จะต่ำลงสภาวะนี้จะกดจิตเราให้ต่ำลงในข้อที่3ทำให้ครูตื่นรู้ในเรื่องนี้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมีเหตุและมีผลเสมอมันมีเหตุอะไรบางอย่างเหตุบางอย่างนี้จึงฉายออกมาเป็นผลลัพธ์แบบนี้ครูหยุดการกล่าวโทษผู้อื่นหยุดคำว่าทำไมจำได้ไหมคะตอนต้นโอ๊ยทำไมเยอะมากทำไมทำไมยังไงอย่างไรอะไรเงี้ยครูหยุดไม่กล่าวโทษผู้อื่นหยุดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วกลับมาวิเคราะห์ต่อตัวเองพวกเราก็เหมือนกันนะคะเวลาพบเจอความท้าทายเนี่ยหยุดการกล่าวโทษไม่ต้องกล่าวโทษมาวิเคราะห์ต่อตัวเราเองว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นเราพลาดไปตรงไหนเราควรปรับปรุงแก้ไขอย่างไรครูหยุดการกล่าวโทษและกลับมาวิเคราะห์ต่อตัวของครูเองว่าตัวครูเป็นแอปเปิลหรือเป็นหนามกันแน่ ครูวิเคราะห์ต่อตัวเองถ้าครูเป็นหนามครูจะได้พัฒนาตัวเองให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปถ้าครูเป็นแอปเปิลครูก็จะได้พัฒนาต้นแอปเปิลนี้ให้ยิ่งใหญ่เติบโตยิ่งยิ่งขึ้นไปณวินาทีที่เราหยุดกล่าวโทษผู้อื่นเท่ากับเรากำลังหยุดการสร้างเหตุแห่งทุกข์ด้วยตัวของเราเองจำได้ไหมคะเมื่อตอนต้นเลยที่ครูเกริ่นนำเหตุแห่งทุกข์เกิดขึ้นได้2อย่างหนึ่งก็คือเราเป็นผู้สร้างด้วยตัวของเราเองถ้าเรากำลังกล่าวโทษผู้อื่นเท่ากับเรากำลังจมอยู่กับกองทุกข์นั้นสร้างเหตุแห่งทุกข์นี้ด้วยตัวของเราเองข้อที่2ก็คือผู้อื่นเป็นคนสร้างให้กับเราถ้าเรามัวแต่นั่งกล่าวโทษคนนู้นคนนี้คนนั้นเท่ากับเราอยู่ในกระบวนการสร้างเหตุแห่งทุกข์ด้วยตัวของเราเองตอนที่เรากำลังวิเคราะห์ตัวของเราเองเท่ากับตัวเรามีปัญญารู้แจ้งรู้ว่าตัวฉันพลาดไปตรงไหนบกพร่องอย่างไรควรปรับปรุงแก้ไขตรงไหนพัฒนาตัวเองอย่างไรมันจะเกิดเป็นปัญญารู้แจ้งเห็นชัดขึ้นมาแต่การวิเคราะห์ตัวเองเนี่ยต้องไม่เข้าข้างตัวเองนะคะเพราะตอนที่ครูวิเคราะห์ตัวเองนั้นครูไม่เข้าข้างตัวเองเลยตามตัวอย่างข้อที่1ที่ครูได้เกริ่นนำเอาไว้เรื่องการปรับเลื่อนขั้นตำแหน่งแต่สุดท้ายครูก็ไม่ได้ครูมานั่งวิเคราะห์แบบไม่เข้าข้างตัวเองไม่เข้าข้างใดๆทั้งสิ้นมองให้ขาดสะบั้นเลยว่าฉันเป็นยังไงกันแน่นะทำไมผลลัพธ์ถึงเป็นแบบนี้ตอนที่ครูวิเคราะห์ตัวเองครูได้คำตอบว่าตัวครูไม่เหมาะสมจริงๆกับตำแหน่งนั้นจริงๆนะทุกคนวิเคราะห์แบบไม่เข้าข้างตัวเองนะคะครูได้คำตอบว่าจริงๆแล้วตัวฉันก็ไม่ได้เหมาะสมกับตำแหน่งนั้นนะครูพบเจอคำตอบว่าตัวฉันเก่งตัวฉันรู้งานนั้นจริงๆตัวฉันเป็นที่ยอมรับของผู้คนในแผนกแต่ตัวฉันไม่มี connection ตำแหน่งนั้นจำเป็นจะต้องเป็นบุคคลที่มี connection แต่ครูไม่มีครูเป็นเพียงแค่คนหนึ่งที่คนในแผนกรู้จักพลังงานเริ่มดีขึ้นมาหน่อยนึงก็เป็นที่ยอมรับของผู้คนแต่ครูไม่มี connection ซึ่งตำแหน่งนั้นจำเป็นจะต้อง มี connection รู้จักคนเยอะพูดเก่ง present เก่งต้องมีทักษะในด้านการพูดกับคนเยอะๆเพื่อให้งานเดินแล้วเขาก็เหมาะสมเขาเหมาะสมจริงๆเมื่อครูวิเคราะห์แล้วจึงได้คำตอบที่ปลดล็อกใจของตัวเองว่านี่แหละทุกอย่างมีเหตุและมีผล เหตุมันเกิดขึ้นจากสิ่งนี้สิ่งที่ครูขาดไปนั่นก็คือ connection ครูรู้แล้วว่าตัวครูต้องปรับปรุงตรงไหนคือครูควรที่จะปรับปรุงตัวเองโดยการสร้างมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนอกจากผู้คนในแผนกเดียวกันแล้วก็ต้องเป็นผู้คนที่อยู่ต่างแผนกด้วยจะได้รู้จักผู้คนมากขึ้นครูก็เริ่มปรับปรุงตัวเองช่วยเหลือผู้คนต่างแผนกมากยิ่งขึ้นเดินไปก็ทักทายมากยิ่งขึ้นสร้างความสัมพันธ์ที่ดีมากยิ่งขึ้นไม่ได้เป็นไปในลักษณะที่ฝืนไม่ใช่แต่เป็นความรู้สึกว่าอยากจะพัฒนาตัวเองจริงๆณตอนนั้นมันเป็นความรู้สึกปล่อยวางเป็นความรู้สึกโล่งเบาสบายจนไม่ได้คาดหวังอะไรแล้วกับเรื่องตำแหน่งมันเฉยๆไปแล้วเพราะมันมีแต่ความรู้สึกเบาสบายและรู้สึกดีจากภายในฉันอยากจะเป็นเมล็ดแอปเปิลแล้วก็ อยากจะสร้างประโยชน์ให้กับผู้คนมันเป็นความรู้สึกในลักษณะแบบนั้นวันเวลาผ่านไปมาถึงจุดหนึ่งที่ครูรู้สึกว่าครูไม่อยากเติบโตในสายงานแล้วครูอยากเกษียณอยากจบชีวิตการทำงานในรูปแบบของออฟฟิศอยากเกษียณด้วยอายุเท่านั้นนะคะเกษียณก่อนวัยอยากจะจบทุกอย่างครูเริ่มมีความรู้สึกว่าไม่อยากเติบโตในสายงานแล้วค่ะอยากที่จะเกษียณอยากที่จะออกมาทำอะไรที่เป็นของตัวเองที่ตัวเองรักจริงๆเอาง่ายๆคือถึงจุดหนึ่งที่อิ่มตัวเมื่อถึงจุดที่เหมาะสมครูก็ได้เกษียณดั่งใจที่คิดเอาไว้ตามภาพที่เห็นที่ได้จินตนาการเอาไว้ทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะครูต้องการเป็นต้นแอปเปิลที่ไม่ต้องพึ่งพาใครไม่ต้องรอให้ใครมาเลือกเมล็ดแอปเปิลซึ่งเป็นตัวครูไปเพาะปลูกเพื่อให้เติบโตไม่ต้อง ครูต้องการปลูกตัวเองรดน้ำตัวเองเติบโตด้วยตัวเองสร้างประโยชน์ให้กับผู้คนด้วยตัวของครูเองเมื่อถึงวันนั้นวันที่เกิดแก่เจ็บตายเกิดขึ้นครูก็เรียกว่าจะลาโลกนี้ด้วยความรู้สึกดีมันก็คือเจตจำนงที่ครูรู้สึกว่าไม่อยากเติบโตในเส้นทางนั้นแล้วนะคะเป็นต้นแอปเปิลที่ไม่อยากเติบโตในเส้นทางที่เป็นสายงานในรูปแบบของออฟฟิศอีกแล้วแต่ครูอยากที่จะเติบโตในเส้นทางของตัวเองจริงๆอยากที่จะปลูกตัวเองรดน้ำตัวเองพรวนดินตัวเองเติบโตด้วยตัวเองและสร้างประโยชน์ให้กับผู้คนด้วยตัวของครูเองและวันนี้ครูก็เป็นแล้วเป็นคนคนนี้ ที่เติบโตเป็นต้นแอปเปิลโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาใครหรือปัจจัยใดๆให้ได้เติบโตตามเจตจำนงเป๊ะเลยค่ะทุกคนสิ่งใดก็ตามที่เราตั้งมั่นว่าตัวฉันจะเป็นสิ่งนี้แหละเราทุกคนเป็นได้เราทุกคนสามารถเดินไปถึงจุดๆนั้นได้ค่ะขึ้นอยู่กับตัวเราว่าเราจะเดินหรือจะหยุดเป้าหมายอยู่ตรงนี้ตัวเราอยู่ตรงนี้เดิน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 สักวันก็จะถึงถ้าเราไม่หยุดเดินเป้าหมายอยู่ตรงนี้ ตัวเราอยู่ตรงนี้เดินเดินหยุดเดินกลับคิดขึ้นมาได้อ้าวเดินใหม่คิดขึ้นมาได้เดินใหม่เดินใหม่หยุดเดินกลับคิดขึ้นมาได้เดินใหม่มันก็ไม่ถึงสักทีเป้าหมายอยู่ที่เดิมขึ้นอยู่กับว่าตัวเราจะเดินหรือเปล่าหรือจะหยุดแค่นั้นเคล็ดลับในการใช้กฎแรงดึงดูดให้ไปถึงเป้าหมาย ในระหว่างเส้นทางที่เราเดินให้ดำเนินด้วยความสุขด้วยความรักด้วยความรู้สึกดีในสิ่งที่ลงมือทำสิ่งนี้จะทำให้เราไปถึงเป้าหมายซึ่งครูเรียกว่าความสำเร็จได้เพราะความสำเร็จคือพลังงานเบื้องบนเราจะต้องลงมือทำในสิ่งนั้นในเรื่องนั้นด้วยความรู้สึกเดียวกันกับพลังงานที่เรากำลังจะเดินไปหาเราจึงจะดึงดูดเข้าหากันสิ่งนี้คือกฎอย่าทำสิ่งนั้นด้วยเงื่อนไขต้องได้นั่นมาก่อนต้องได้อันนั้นอันโน้นอันนี้มาก่อนแล้วค่อยทำแบบนั้นมันมีเงื่อนไขทำด้วยความรักด้วยความสุขในสิ่งที่ตัวเองทำเดี๋ยวจะประสบความสำเร็จเพราะเป็นพลังงานเดียวกันทำด้วยความรักด้วยความสุขไม่ได้เลยถ้าจิตภายในเรามันไม่สุขจริงๆนะคะจิตภายในเราต้องสุขจริงๆเราต้องรู้จักวิธีการสร้างความสุขด้วยตัวของตัวเราเองวิธีการสร้างความสุขด้วยตัวของเราเองเนี่ยมีเยอะแยะมากมายหลากหลายวิธีด้วยกันถ้าในโลกมายาก็พาตัวเองไปทานอาหารอร่อยๆวิ่งออกกำลังกายหรือใดๆก็แบบมันเยอะมากๆวันนี้ครูสอนในรูปแบบของความเป็นจิตวิญญาณว่าเราสามารถสร้างได้ด้วยสิ่งนี้เพราะตัวครูก็เป็นเช่นนี้แหละครูเริ่มจากการรับรู้และก็ยอมรับแต่ขั้นตอนนี้สำหรับครูนะตอนนั้นซึ่งเพิ่งเรียนรู้กฎแรงดึงดูดครูไม่ได้เก่งมากกว่าจะรับรู้และก็ยอมรับได้เนี่ยใช้เวลาหลายเดือนกว่าจะเข้าใจจริงๆว่าโอเคละมันถึงจุดที่จะต้องรับรู้และก็ยอมรับแล้วนะมันใช้เวลาแต่คุ้มค่ามากพอไปแตะจุดนี้จริงๆอ่ะจุดแห่งการรับรู้และก็ยอมรับจริงๆอ่ะใจมันเหมือนโล่งนะคะมันแบบมันโล่งขึ้นอ่ะมันสบายใจขึ้นอ่ะซึ่งความรู้สึกนี้มันมากพอแล้วที่จะทำให้ครูพบเจอเรื่องราวที่ดีกว่าเดิมหลังจากนั้นก็จริงๆนั่นก็คือครูได้ มีความรู้สึกว่าอยากคุยกับพี่คนนี้จังเลยอ่ะอยากคุยกับพี่คนนี้กับกลุ่มนี้จังเลยอ่ะซึ่งเขาก็อยู่พลังงานเบื้องบนก็มันมีความรู้สึกจึงเหมือนเป็นแรงดึงดูดเข้าหากันให้ไปพบเจอพูดคุยใช้เวลาระหว่างพักกลางวันหรือโทรหากันบ่อยขึ้น พลังงานก็ดีขึ้นกลายเป็นว่ามีความสุขมากขึ้นยกระดับมากขึ้นหลังจากนั้นก็เกิดการสอนตัวเองนำเรื่องราวเหล่านั้นแหละที่เราเรียกว่าเรื่องราวลบๆความท้าทายนำมาสอนตัวเองเราสอนตัวเองได้อยู่แล้วเราสอนตัวเองได้กันทุกคนสอนตัวเองเลยว่าฉันต้องปรับปรุงยังไงพัฒนาแบบไหนแก้ไขยังไงอย่างไรให้ตัวเองดีขึ้นดีขึ้นและดีขึ้นสอนตัวเองครูก็สอนตัวเองณตอนที่สอนตัวเองมันสุขนะทุกคนไม่ใช่แบบไม่สุขมันมีความสุขเพราะมันหลุดออกมาจากการกล่าวโทษคนอื่นเพราะเธอเพราะเธอเพราะเธอมันหลุดออกมาไม่กล่าวโทษใดๆมีแต่การวิเคราะห์ตัวเองว่าเอ๊ะเราพลาดไปตรงไหนหรือเปล่านะเอ๊ะเราต้องปรับตรงไหนนะแบบไม่เข้าข้างตัวเองท้ายที่สุดก็หาเจอว่าอ๋อใช่แล้วแหละมันมีอะไรบางอย่างที่เราจะต้องปรับปรุงให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วที่สำคัญก็คืออย่าได้เอาตัวไปเปรียบเทียบกับผู้อื่นมันเปรียบเทียบกันไม่ได้แต่ละคนก็พบเจอความท้าทายในรูปแบบที่ต่างกันออกไปความท้าทายฉันเยอะของเธอน้อยเธอดูมีความสุขเยอะฉันดูมีความสุขน้อยอย่าไปเปรียบเทียบมันเปรียบเทียบกันไม่ได้ทางที่ดีที่สุดก็คือกลับมาอยู่ในเส้นทางของเราทำตัวเราให้ดีให้ดีและก็ให้ดี ยกระดับพลังงานของเราให้สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น ฝึกการตั้งเป้าหมายนะคะ ปีหน้ากำลังจะเดินทางมาถึงแล้ว ฝึกการตั้งเป้าหมายให้กับตัวเอง เป็นเป้าหมายเล็กๆก่อนก็ได้ค่ะ ที่มันง่ายต่อความเชื่อของเรา ตั้งตรงนั้นไว้ก่อน เพื่อให้เราระลึกนึกถึงคิดถึง เพราะถ้าไม่มีเป้าหมายเราจะไม่มีหลักชัยให้เรายึดนะคะ เราจะไหลไปตามความคิดโดยเฉพาะตอนอยู่คนเดียว เราจะคิดไปเรื่อยคิดโน่นคิดนี่คิดนั่น แต่ถ้าเรามีเป้าหมายเราจะมีหลักชัยให้ยึดแล้วว่าโอเคล่ะ ฉันมีหลักชัยให้ยึดแล้วว่าฉันจะต้องคิดถึงเรื่องนี้ ดีกว่าปล่อยตัวเองให้ไหลไปตามความคิด วิชาสร้าง